เดซี่หาทางลงเร็วเดซี่ เดซี่ come เดซี่ come เดซี่ เดซี่ นี่เดซี่หาทางลงเหรอลูก หาทางลงเหรอคะ เดซี่น้อยเดซี่น้อย เฮ้เฮ้ มาเดซี่สเปลมันมี ไหนไหนไหนออกทางไหน ออกทางไหนลูกออกทางไหนหาสิหาทางออกสิ หาทางลงสิอยู่ไหนอ้าวส่องไปทั่วเลย ส่องไปทั่วเลย มันจะไปไหนดีคะ มันจะไปไหนดีคะเดซี่น้อยคะ เอ้าทำอะไรล่ะลูกโดดไม่ได้แล้วลูกสูง มันสูงนะลูกนะหนูน้องกลัวนะลูกนะ มันอยู่กับแม่ เอ้า ชอบดนตรีเหรอลูก ซุกซนช่วงเรียนรู้ใช่ไหมอยากเรียนนั่นอยากรู้จักนั่นอยากนี่ ยังไม่คุ้นเดี๋ยวอยู่ 5-6 ปีไปลูก เดินตามไปแหละเอา เรียกมาปุ๊บกระโดดปั๊บกระโดดปั๊บเลย กระโดดได้ไหมลงได้ไหม เดี๋ยวสิลงได้ไหมลูก ลงได้ไหมคะ หนูอย่าขี้บนนั้นนะเขาลูก อย่าขี้อย่าเยี่ยวนะ โดดเอ้า 1 2 3กระโดด No jumping จุ๊บมา กระโดดปิ้ง ไม่กระโดด <laughs> น้องกลัว น้องไม่กระโดด น้องไม่กระโดดใช่ไหมลูกมองหน้าโกรธอะไร หนูโกรธอะไรคะ หนูโกรธแม่อะไร ไปลงไปโดดนี่มานี่ มานี่ เดี๋ยวเอาลงมานี่แล้ว มานี่แล้ว หาทางลง <laughs> จะไปไหนไม่มี มันมีที่ไปหรอกลูกนะ โดดลงไปเลย โดดเลย Jumping jumping now กระโดดลงไป เดี๋ยวน้องก็ไม่เป็นไรกระโดดลงไป กระโดดลงไปลูก น้องไม่เป็นไรหรอก กระโดดลงไป แสลงในใจ ไม่ เดซี่กระโดดลงไป เดซี่ เดซี่กระโดด หนึ่ง สอง สาม ฮึบ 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 เอา jumping มาคอมเก็ต คอนแนนเสาสปรองเงิน มาคอนแนน <laughs> เป็นอะไร เอา jumping jump in three three กระโดด ว้า ไปแล้ว ไปแล้ว
Was ist?
จะสปรองเงิน โอ้โห บสเลสันแฟตเกียร์ ทีนเกียร์ เย้ เดซี่ เดซี่ทำได้ เดซี่ทำได้ เย้ Proficiat good good good.